สำหรับใครใช้กล่อง Android ครับที่เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการ เปิดเกมนะครับ เปิดแฟ้มเกมไม่ได้ครับ มันจะทำให้เราเล่นพวกแอป EmuDroid หรือ อี พี เอ็กซ์ อี ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้แอปที่ชื่อว่า DuckStation นะครับ แล้วก็โหลด ถ้าเกิดใน Play Store ใครมีก็โหลดได้เลย ใครไม่มีก็ต้องไปโหลดมาใส่เองนะครับ เบอร์ นี่ก็เกม DuckStation ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันเข้าไปในแล้วเราจะให้ลงวิธีโหลดเอาไว้นะครับ หรือถ้าใครสั่งซื้อแฟลชไดรฟ์จากเราเราก็จะใส่ไปให้เลยนะครับ เข้าไปโหลด เอ พี เค มาติดตั้งได้ จากตัวแฟลชไดรฟ์ได้เลย เปิดเข้าไปครับ นะครับ แอปหน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ เรียบง่ายๆอย่างนี้ ไม่มีอะไรเลย แล้วไปที่ตรงนี้ครับ ตรงรูปแฟ้มนี้ เพื่อกดเปิดเกม ก็เลือกไปที่แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ก็จะมีชื่อเกมอยู่ เลือกไฟล์บินนะครับ กดเลือก เกมมาแล้วครับ ลืมเซตจอยนะครับ วิธีเซตจอยครับ เราต้องไปที่ตั้งค่าก่อน ไปที่มุมนี้เลยครับ มุมบนนะครับที่เป็นรูป สี่เหลี่ยมจอยเกมนะครับ ปุ่มจอยเกม นี่ครับ เลือกไปที่ พอร์ตหนึ่ง พอร์ตหนึ่งก็คือจอยหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาครับ จะเห็นว่าปุ่มพวกนี้ยังไม่ถูกตั้งเอาไว้ครับ เราก็กดเข้าไป แล้วก็ที่จอยนะครับ ตรงนี้ กดปุ่ม นี่เอาปุ่มมากด นี่ก็เลือกเลยครับ กดตรงนี้ กด A หนึ่งที ขึ้นบน เฮ้ย นี่ลงล่างอีก เอาใหม่ ลงล่าง แล้วก็ใส่ จอยไปทั้งหมดครับว่าตัวไหนคือตัวไหน โอเค เสร็จแล้วเราก็เข้าไปเล่นเกมกันนะครับ อ่า เล่นได้แล้วครับ นี่ก็บังคับจอยใช้ได้แล้ว การใช้งานก็ประมาณนี้ครับ กับเกมเล่นได้ ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับ Android รุ่นใหม่ ที่มีปัญหาการโหลดเกมนะครับ ตอนนี้ก็จะโหลดได้ปกติ